อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า แซด แปดร้อย นะครับผม สีดำแดงนะครับ โช้คแดงนะครับ ตัวนี้ปีคศสิบห้าแท้นะครับ ของแต่งเต็มๆนะครับยางหน้าหลังเต็มนะครับ ของแต่งมาพร้อมท่อไดโว่นะครับผม ปั๊มล่างแต่งนะครับผม รายละเอียดเดี๋ยวผมรายละเอียดของแต่งเดี๋ยวผมจะลงไว้ในรูปในเพจเลยนะครับ มีเกียร์นะครับ แล้วก็มีกันล้มแข้งนะครับผม จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ กันล้มเฉยๆนะครับ ยางหน้าหลังเยอะนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ ฝาปิดถังน้ำมันแต่งนะครับ ครอบสวิตช์กุญแจตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับ กันสะบัด วาย เอส เอส นะครับ ปั๊มบนแต่งครบหมดเลยนะครับ แท้หมดนะครับ โดยรวมสวยเลยนะครับคันนี้ของแต่งเยอะนะครับ รถสวยนะครับ รถไม่มีช้ำนะครับ ยางเยิงนะครับ ครบหมดสวยนะครับคันนี้ ใส่ฟิล์มด้วยนะครับคันนี้ สีดำนะครับ สวยมากตอนคืน เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ ไฟหน้าใส่เป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวหน้านะครับ ไฟผ่าหมาก หล่อลั่นมากนะครับ บิดติดมือนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับผม คันนี้ราคาเงินสดที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบนะครับ คันนี้รถรถบ้านเลยนะครับ โดยรวมสวยมากนะครับผม มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวรูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับผม ประมาณนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ